สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคริปโตงบน้อยนะครับสำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับเกม Rocket Venture นะฮะ เขาก็เพิ่งทำการอัปเดตมานะครับสำหรับเมื่อวานนะครับนะ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับการอัปเดตใหม่นะครับก็จะมี booster เพิ่มเข้ามา 2 อันนะครับ ก็เป็นการอัปเดตของวันที่ 30 เดือน 9 นะครับนะ ก็จะมีเป็น Stark Tech นะครับกับ Elon Tech นะครับก็ 7.5% นะครับที่จะ Double Reward ของเราในการ ยิงจรวดนะครับก็คือเพิ่ม Reward ของเราเป็น 2 เท่านั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะเพิ่มได้ 7.5% นะแล้วก็ของ Elon Tech เนี่ย ก็จะเป็น เล่น 1 ครั้งนะครับสมมุติเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาส 7.5% ที่จะเพิ่ม Energy ให้เราบินได้อีก 1 รอบนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็มีเรื่องของการRocket Upgrade นะครับฟังก์ชันนะครับก็คือการอัปเกรดจรวดของเรานั่นเองนะครับโดยจรวดแต่ละลำเนี่ยอัปเกรดได้ลำละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็จะสุ่มนะครับการอัปเกรดเนี่ยเพิ่มโบนัส reward ของเรานะครับตั้งแต่ 1% ถึง 100% นะครับนะ ซึ่งราคาในการอัปเกรดจรวดเนี่ยก็จะ แล้วแต่ base reward นะครับถ้า base reward เราสูงเนี่ยก็ต้องใช้เงินในการอัปเกรดจรวดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะไป ลองเปิดแพ็คอีกแพ็คหนึ่งนะครับ นะฮะตอนนี้ราคาก็ขึ้นเป็น 3,500 RKTV แล้วนะครับนะ ผมจะใช้เงินในเกมซื้อนะครับนะ ก็สามารถเติมเงินเข้ามาซื้อได้นะครับก็ทำคลิปไว้เมื่อวานแล้วนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินนะ หรือก็สามารถเข้ามาที่ poocoin ได้เหมือนเดิมนะครับกดเทรดเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งตอนนี้ราคาเหรียญก็ลงนะครับอยู่ที่ 0.021 นะครับดอลลาร์นะครับ หรือถ้าเราเล่นและเราสะสม เหรียญไว้ใน ID นะครับตรงนี้นะครับนะ เราก็สามารถเอามากดเพื่อที่จะซื้อจรวดได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เงินในเกมในการซื้อจรวดนะครับรอบนี้นะ 3,500 นะครับ ใส่ referral code นะครับก็เดี๋ยวผมเอา referral code ของผมทิ้งไว้ด้านล่าง description แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะซื้อจรวดก็ใส่ referral code ของผมเข้าไปนะครับก็จะลด ราคาจรวดนะครับมันก็จะคืนเหรียญ RKTV ให้เพื่อนๆเสร็จแล้วก็จ่ายค่าแก๊สเหมือนเดิมนะครับนะในการคราฟจรวดนะครับ พอเพื่อนๆใส่เลฟเรียบร้อยนะครับก็จะได้เงินคืนมานะครับนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ My Rocket เหมือนเดิมนะครับไปดูว่า รอบนี้จะเปิดได้เป็นจรวดแบบไหนนะครับนะ ก็นี่นะครับ จะใช้ได้ทั้ง 500 RKTV ในเกมแล้วก็ 500 RKTV ด้านนอกนะครับซึ่งผมมี 800 นะเพราะได้คืนมาจาก ส่วนลดเมื่อกี้นะครับ จากด้านนอกนะครับ complete เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจรวดแท้งเล็กนะครับ พลังงานก็แบบต่ำที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ Material เป็นไทเทเนียมนะครับ ส่วน Lucky Booster ก็ได้เป็น Alien Tech นะครับ ก็จะบินได้ 4 รอบต่อ 1 วันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดจรวดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเกรดเป็นตัวนี้ละกันนะครับ โอ้ใช้ 1,000 ใช้ 1,190 RKTV ในการอัปเกรดนะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ใช้เท่าไหร่ ตัวนี้ใช้ 455 ส่วนตัวนี้ใช้ 665 นะครับ ซึ่งการอัปเกรดมันก็จะสุ่มนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าสุ่มจะคูณ reward พื้นฐานของเรานะครับ ตั้งแต่ 1% ถึง 100% เลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะ อัปเกรดรอบแรกนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ อัปเกรดเรียบร้อยนะครับ ได้ plus ultra มาที่ 6% นะครับ ก็ถือว่า ไม่ค่อยดี <laughs> นะครับ น้อยอยู่นะฮะน้อยอยู่นะ plus ultra ที่ 6% นะครับ สำหรับ base reward ของไอตัวจรวดที่เพิ่งเปิดมาได้นะครับ แล้วก็บวกกับการอัปเกรดแล้วนะครับ ก็ จะได้ base reward อยู่ที่ 106 RKTV นะครับ เล่นกันเลย ก็ยิงแบบ safe safe นะครับ ไม่เกิน 1.5 ใน ดาว comet นี่นะครับ เราก็จะได้ชัวร์ๆนะครับ ไม่เกิน 1.5 นะ ถ้าเป็นสำหรับMilky Way นะครับ ไม่เกิน 1.20 นะครับ ก็จะได้ชัวร์ๆนะครับ ก็ได้มา 152 สำหรับในส่วนของรายได้นะครับ ก็ บินรอบแรกนะครับ จะได้ 152 เหรียญนะครับ รอบที่ 2 153 160 นะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้นะครับ เพราะเราลองบินแบบเสี่ยงๆดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า เราลองเล่นแบบ safe safe ทุกครั้งเนี่ยครับ ก็จะได้วันหนึ่งประมาณอยู่ที่ 600 RKTV นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามาคูณกับราคาณปัจจุบันเลยนะครับ อยู่ที่ 0.0219 นะครับ คูณ 0.0219 นะครับ คูณ 33 นะ ตกวันหนึ่งนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 444 บาทนะครับสำหรับจรวด 1 ลำนะครับ โดยต้นทุนก็คือ 4,000 นะครับ บวกกับ ค่าอัปเกรดนะครับอีก 665 นะครับ ก็จะเป็น 4,665 นะครับคูณกับเวลาที่เราซื้อเหรียญมานะครับ สมมุติว่าเอาเวลาณตอนนี้เลยนะครับ คูณ 0.0219 นะครับ คูณ 33 นะครับ เท่ากับว่าเราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ย 3,371 บาทนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเราเล่นได้ประมาณ 400 นะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญมันยังทรงตัวอยู่ที่ 0.02 นะครับ ขึ้นไปนะครับ ไม่ลงมาที่ 1 กว่านะครับ เราไปดูกราฟกันนิดนึงนะครับ ก็ลงมาต่ำสุดที่ประมาณ 0.0195 นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย